สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้น้องเอก็อยู่ที่พัทยานะครับผม ตอนนี้น้องเออยู่ชายทะเลนะครับ ชิง ตอนนี้เราก็จะกลับอุดรแล้วนะครับผม มาพักสมองครับ มาพักแบบบ่ได้พักใจนะครับ แต่ว่าพักสมองแล้วก็กับการทำงานตลอดปีนะครับ กับการทำงานตลอดปีแล้วเราก็เหนื่อยมามากแล้วนะครับ ก็อยากมาพักสมอง อยากมาพักผ่อน อยากมาพักจิตใจของเรานะครับ ให้มันแบบว่า สดชื่น แจ่มใสขึ้นนะครับ ผมก็เลยเลือกตรงนี้นะครับ ที่จะมาพักผ่อนตรงนี้ เพราะว่าเป็นที่ที่น้องเอชอบนะครับ แล้วก็น้องเอเป็นคนที่มักม่วน มักสนุกเฮฮานะครับ แล้วก็ธรรมชาติอันแบบสงบนี่ครับ พอได้ยินเสียงแบบทะเล คลื่นทะเลอย่างเงี้ยสินะครับ ก็จะมีความรู้สึกดี ได้รับลมอากาศที่ดีอย่างสินะครับ แล้วตอนนี้เอจะบอกนะครับว่าพัทยาตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบ แล้วก็บ่วุ่นวายคือเก่านะครับ น้องเอก็มักแบบนี้ครับ ก็เลยตัดสินใจมาพักอยู่นี่ประมาณจัก 2-3 มื้อครับ ก็จะที่บ่ได้อัดคลิป บ่ได้อัดหยังลงไป เพราะว่าบ่สะดวกจะเฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่าน้องเออยากพักผ่อนอีหลี ก็คือ กินเที่ยวนอน ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ แต่ว่าถ้าใครที่ติดตาม Facebook นะครับ ก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตในพัทยานะครับ ว่าน้องเอเฮ็ดหยังแน่ ทำอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าใน YouTube น้องเอไม่ได้อัดคลิปลงนะครับ เพราะว่าน้องเอถือว่าน้องเอมาพักผ่อน แล้วก็อยากจะสงบสงบอยู่แบบว่าบ่ได้มาเฮ็ด บ่ได้ ก็ตรงๆว่าบ่ได้แบบ บ่ได้สนใจสิเฮ็ดคลิปเผยแพร่ออกไปจังซี่นะครับ เพราะว่าน้องเอถือว่าน้องเอขอเป็นส่วนโตจักหน่อยจังซี่นะครับ ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงไปนะครับผม แต่วันนี้จะกลับแล้วก็เลยมาฝากคลิปพัทยานะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่แห่งความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้มาพักผ่อนนะครับ ผมก็รู้สึกดีนะครับ ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ นี่จะเป็นพัทยา เห็นไหมครับ พัทยานะครับ ตอนนี้เป็นเขา ก็รู้สึกดีนะครับ อาจจะเสียงลมแน่ด้วยครับ เสียงลมเสียงคลื่นแน่ แต่ก็อยากจะฝากไว้นะครับ เป็นคลิปที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปลุยงานต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องเอจะกลับไปลุยงานต่อแล้วก็ฝากทุกคนด้วยครับ ติดตามน้องเอคือเก่า มื้อนี้มาแบบสั้นๆ จักหน่อยนึง แล้วก็ บ่ได้หายไปไสนะครับ แค่อยากพักผ่อน พักรีแลกซ์ร่างตัวเองแบบมาชาร์จแบตนั่นแหละครับ มาชาร์จแบตเจ้าของให้มันเต็มแล้วก็จะได้กลับไปลุยงานต่อนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยถามข่าวเข้ามา แล้วก็เมสเสจเข้ามาว่าคิดถึงไปไสจังซี้นะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าอยากพักตัวเองแล้วก็ชาร์จแบตตัวเองให้เต็มที่เฉยครับ และวันนี้ก็คือเต็มที่แล้ว เดี๋ยวก็กลับไปลุยงานต่อนะครับผม แล้วก็จั่งใดก็เจอกันนะครับ อันนี้มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซื่อครับ สวยงามมากนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บางครั้งการที่เราอยู่คนเดียว อยู่กับสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเราอย่างมีสติ มันก็ทำให้เราได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาตลอดปีที่เราการทำงานมา มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง กับการใช้ชีวิต กับการมีสติ กว่าเราจะผ่านอะไรมาได้ เราต้องล้มลุกคลุกคลานขนาดไหน ไม่มีใครรู้กับเรา แต่สิ่งที่เรารู้นั่นคือใจเราเอง จะดำเนินชีวิตไปยังไง จะต่อสู้กับชีวิตตัวเองไปยังไงในวันข้างหน้า จะปีใหม่แล้ว ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาผ่านไป รับเอาสิ่งที่ดี สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ลงทะเล และไหลออกไป ขอให้สิ่งดีๆ ย้อนกลับมาหาเรา แล้วพบกันคลิปหน้าครับ รักทุกคนนะครับ